เมื่อวานถ้าคนไหนติดตาม เข้าดาวโจนส์จ้า 27 เข้า 27 ดาวโจนส์เลยจ้า เต็มๆ ตัวเน้นๆ เลย เมื่อเช้า ว่าจะแจ้งนะคะ ต่อไปจะเปลี่ยนแปลงวันที่ตามเวลาที่ออกนะคะ วันนี้ก็จะลงคลิปเป็นเช้าวันที่ 17 นะคะ จะได้ไม่งงกัน วันนี้ให้เป็นเด่น 1 กับ 7 นะคะ ดาวของเรา 1 กับ 7 ก็จะมี 12 13 14 15 16 72 73 74 75 76 วันนี้ให้เป็น 676 แล้วก็นี่นะคะ วันนี้ไม่รู้ว่าจะมาดาวสตาร์ ดาว VIP หรือว่าดาวโจรนะคะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ รวยๆ นะคะทุกคน วันนี้เน้น 1 กับ 7 มาลุ้นกันว่าคืนนี้เราจะสอยดาวอะไรได้บ้าง ขอบคุณที่ติดตาม คืนนี้ลาไปก่อนจ้า